สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเดินออกกำลังกายอีกที่หนึ่ง คนละหมู่บ้านกัน ไม่มีเวลาได้ไปขึ้นเขาฝั่งนู้นสักทีเนาะ ฝั่งนู้นสวย ให้ดูบรรยากาศค่ะ มุมไกล นี่เป็นข้างขวาเป็นหมู่บ้าน ก็หมู่บ้านใหม่อีกแหละ ที่เขายังไม่มีคนอยู่ ก็สวย บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างหน้าบ้านเขาสวยนะ ไม่ได้เอาค่ะ สวย ให้ดูรอบๆ <laughs> อินต้องแต่ประโยชน์แต่อินต้องอย่าอยู่ภายเจ้า ก็มีเพื่อนเดินออกกำลังกายเยอะอยู่ คนจีนทั้งนั้น ก็มีคนออกกำลังกายทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ เช้าๆ ส่งลูกไปโรงเรียน พวกเราก็จะมาเดินออกกันชั่วโมงหนึ่ง 45 นาทีก็ประมาณนั้นน่ะ สวยเนาะ สวยมากเลย โอเคค่ะ เอาแค่คลิปสั้นๆก็พอ เพราะว่าที่นี่มันก็มีที่แคบๆ บ๊ายบายค่ะ